สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับซอสกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึง เพราะเราอยู่บนรถนั่นเองนะ <laughs> ก็วันนี้นะคะเรามาทำอะไรเกี่ยวกับผมอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเรานั้นจะไป เปลี่ยนลุคนั่นเองนะคะ จากผมดำสลวยสวยเก๋แบบนี้นะคะ แบบทื่อๆธรรมดา เราก็จะไปเปลี่ยนลุคกันนะคะ ลุคเป็นยังไงนั้น ทุกคนต้องรอติดตามนะ ตอนนี้กำลังรีบเบิ่ง <laughs> รีบเบิ่งไป ที่ร้านอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ถึงหน้าร้านกันแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า The Gallery Tiara นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สาขาทองหล่อนะทุกคนขอเปิดแมสพูดนิดนึง ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำผมสวยๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เป็นภาพประมาณนี้นะ ประมาณนี้ให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เรามาได้นั่งแล้วนะทุกคน รอช่างอยู่นะคะ แล้วก็พี่เขามาเสิร์ฟน้ำให้ด้วย น่ารักมาก ซอสตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ทำผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเปลี่ยนลุคครั้งนี้เป็นอย่างไร แทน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 ทำเอฟเฟกต์ AB <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นลุคที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เป็นไง ดูแบบสไตล์ Korea หรือก็ยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้ซอสตัดแบบว่าเป็นการตัดหน้าม้าสไตล์เกาหลีนะคะ ก็จะแบบเป็นงุ้มๆไปแบบนี้นะ ซึ่งไม่ค่อยได้ตัดเลย เพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ค่อยเหมาะกับการตัดหน้าม้านะคะ แต่พอไปตัดร้านนี้เฮ้ย ได้นี่ ปอยหวานของฉันก็ได้อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่นะ แล้วก็ดัดลอนเกาหลีประมาณนี้เลย แล้วก็มีทำสีนิดหน่อยนะคะ เป็นสีน้ำตาล แต่ว่าต้องโดนแสงอ่ะ มันถึงจะเห็นนะ เพราะว่าผมซอมันดำมากนะคะ ไม่ได้ฟอกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เป็นไงทุกคนชอบกันไหม ใครที่อยากตัดหน้าม้าแบบนี้นะคะ ก็ไปถามที่ The Gallery Tiara ได้นะคะ เพราะซอสจะตัดที่นี่เลย สาขารู้สึกว่าจะมีหลายสาขานะ แต่ซอสตัดที่สาขาทองหล่อนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปตามดูได้นะคะ รีบมาถ่ายให้ดูเพราะว่ากลัวแสงหมดนะ ก็เลยถ่ายบนรถนะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ซอสด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปกับลุคใหม่แบบนี้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันนะ ถ้าทัน นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย